หลายพี่น้องเอ้ย
นี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ภายในมีพระสงฆ์เป็นเค้า ภายนอกมีทวยทายกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย
ตอนนี้พิธีสงฆ์ก็กำลังสิเฮ็ดพิธีขอขมาแม่น้ำพี่น้อง
โดยการนำของท่าน วีระเลิก
พี่น้อง
แม่น้ำ
บรรยากาศโดยรวมครับ
สู่วังที่อยู่อาศัยของตน เพราะว่านับตั้งแต่ไหลเรือไฟแล้ว ต่อไปน้ำยามก็จะเหือดแห้งลง ดังนั้นจึงได้พร้อมเพรียงกันไหลเรือไฟ สักการะบูชาพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีรอยพระพุทธบาทเป็นต้น ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในลำน้ำยามแห่งนี้ อีกทั้งเป็นการคารวะ ต่อแม่น้ำที่เปรียบประหนึ่งสารโลหิตที่หล่อเลี้ยงชาวเมืองอากาศให้อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นบัดนี้จึงจะได้พร้อมกัน ว่านะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต รัตนัตตยเส
คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย
วะ อภิปูเชมะ รัตนัตตยัสสะ ปูชา รัตนัตตยัง ทีฆรัตตัง หิตา สุขาวหา ไปก่อสร้างย่างบ่งาม ปากผิดศพโหนกผิดเบื้องไปด้วยประการใดก็ดี ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีในลำน้ำยามนี้ จงได้อดสายังโทษ ปาปังยังบาป เวรังยังเวร บัดนี้เดือน 10 เพ็งมาฮอดแล้ว
พี่น้อง เขาเจ้าก็ได้ปล่อยเทียนไฟ เทียนหยัง
เฮาก็ทำพิธี
เทียนสายบ่ เขาเจ้าเอิ้นเทียนสายบ่พี่น้อง
แม่น้ำยามเฮานะครับ วิถีของโย้ยอากาศอำนวยเฮา
นะครับ ท่านนายอำเภอสุทธิเมธ บุญแสงคุณธวัฒน์ครับ กล่าวรายงาน ขอกราบเรียนเชิญครับ แล้วก็เรียนเชิญหัวหน้าส่วนครับ ยืนประกบด้านหลังท่านประธานแล้วก็ท่านนายอำเภอด้วยนะครับ เพื่อการถ่ายรูปถ่ายอะไรออกมาจะได้ดีครับ หัวหน้าส่วนราชการครับ เชิญครับ โอ้ครับ เปิดแบบยิ่งใหญ่ครับเปิดขึ้นแล้วแบบนี้ ดูอันสวยงามครับ เป็นผู้ต่อครับ สวยงามครับบรรยากาศแบบนี้ นี่เปิดการไหลเรือไฟเราปีนี้ สุดยอดจริงๆครับ
ก็ดูด้วยสายตาของท่านนะครับ โอ้โห
โอ้โหครับสุดยอดจริงๆครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
โอ้ยใจห้อนอากาศ
ยังอีกเลย
ยังอีกพอยังอีกโอ้โห
เอา
ยังอีกครับ
โอ้ ชื่นชม จอนนะครับโยว่าจอน โบวิไทยเอา
ระวังเด้อกรรมการระวังเด้อ
วันมันจะเข่าดังเนี่ยสักหน่อย
โอ
โอ้โห
้ครับสุดยอดจริงๆครับ
คิ้วโยยว่าคิ้ว
พิธีเปิดผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
พี่น้องเพิ่นก็ปล่อย
สาธารณสุข นะครับแล้วก็ตำรวจทั้ง3 สถานี
เรือไฟลงมาแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวมาติดตามกันขบวนแรกพี่น้อง
ที่ดิน สกลนครสาขาอากาศอำนวย พัฒนาชุมชน นะครับ แล้วก็ ปศุสัตว์อำเภออากาศคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม อันนี้ก็คือ
ครับอากาศโฮม
ร่วมกันครับ
อากาศโฮมจ้าหรือ
ครับ ครับข้อมูลโดยทั่วไปครับ
อากาศโฮมใจ
ในการจัดทำเรือไฟอากาศรวมใจที่นี่ครับ ถือว่าเป็นแนวคิดและวิสัยทัศน์ของผู้นำองค์กรและนำอำเภอ นำโดยท่านนายอำเภออากาศอำนวยครับท่านสุทธเมธบุญแสนกุตวัฒน์นะครับอยากให้องค์กรและหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นเฮาอำเภออากาศอำนวยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมประเพณีประจำปีโดยเฉพาะประเพณีแข่งเรือไหลเรือไฟไหวพระแก้วคู่บ้านจึงได้จัดทำเรือไฟร่วมบุญประเพณีเดือน10ขึ้นในเทื่อนี้นะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่ท่านพอลงได้
สะพานก็คือต่ำๆนี่ขับไปได้ครับเบิ่งภูมิ
อันนี้นวิทย์อยู่บ่
อยากให้เบิ่งภูมิปัญญาไทยเย้ย
ครับผม
นะครับไทยเย้ยที่เป็นคน เน้นที่เห็นได้ไหนมึงเด้อไฮโยยเด้อ
ถ้าเบิง ถ้าเบิงถ้าเบิง
บางคนว่าไฮโยยปุ๊ดเป็นไฮโดรลิกครับเสียงปรบมือให้ภูมิปัญญาไฮโยยเลยครับ
ที่ยังอยู่อ่ะ เออเอา
สุดยอดสุดยอด
เออมึงเด้อมึงเด้อมันนี่ค่าอยู่บ่
ระวัง
เป็นไพ่แบบโบราณเลยนี่
เอาลอดบัวลงไป
เอาระวังระวัง
อ่ะ ระวังเด้อ
เด้อ
มันบ่มีเน้นครับ
เออ บ่หมดบ่ทางหลังนี่ทางหลังนี่บ่หมดบ่หมด
ระวัง
โอ้
บ่เป็นเพียงบ่เป็นเพียงนี่คือไฮโดรลิกแบบหนึ่ง
เอา
ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญา
เอาผ่านไปครับเนี่ยไป อากาศโค้งใจ
ครับ อากาศโล่งใจดีได้รับความร่วมแรงร่วมใจ โดยเฉพาะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่เป็นหัวเรือหลักในการเหตุการสร้าง นะครับสุดยอดอีหลีครับอันนี้บ่เข้าร่วมบ่ได้เข้าร่วมประกวดครับเป็นเรือไฟบวงสรวง แม่น้ำเฮาของแม่น้ำลาดโพ เอาเล่มต่อไป
ให้ข่าวตอนไหลมาลุ้นๆนะครับพี่น้องเขาอยากเบิก
ผมเปิดครับ
ลงอยู่ อยู่ไหนพอทูครับ
เรือไฟ
วัดไหน
เรือไฟของเขาเนี่ยเรือไฟโบราณครับเรือไฟโบราณ
ไฟโบราณ
แตกต่างครับเรือไฟ คือกับท่าน รองผู้ว่าเพิ่นเว้า
ครับผม
นะครับบอกคือ
ต่อไปเล่มที่สองนะครับ เป็นเรือไพวัดกลางพระแก้วครับเล่มที่สอง
วัดกลางพระแก้ว
มา
เป็นใช้พวก
นะครับมีวัสดุดั้งเดิมวัสดุแบบใหม่ นะครับสองก็คือการตกแต่ง
ใหญ่ดูสูงใหญ่สถานที่ชมแข่ง ไหลเรือไพ ชุมชนหาสืบสานไว้ซึ่งประเพณี1 มกราคมของทุกปีจัดให้มีงานบุญ สุนทานเอ้ยว่าสันเอาว่าในเสริมท่านผอทุกงาม ไหลผ่านหล่อเลี้ยงชีวิตทางการเกษตร และการเห็นนะทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพลูกปลาใหญ่ตัวใหญ่ ส่วนประกอบตกแต่งบนเรือไพมีเพียงแน่ ก็มาเรื่อยๆเนาะ ปลาตัวใหญ่สีขาว เพื่อนวงเล็บไว้ว่า ปลาตองกายนั่นเป็นอะไรปลาตองกาย ความยาว11 เมตร สูง2 เมตร 50อยู่ตรงกลางเรือไพ่ครับ ป้ายไพ่คำว่าวัดกลางขนาดความยาว2 เมตรสูงเมตร 50อยู่ตรงกลางเรือไพ่ ตั้งอยู่ด้านหน้า รูปพระแก้วจำลองประดิษฐานบน บาลโคเป็นสากหลังขนาดกว้าง 1.60 เมตรสูง 2.50 เมตร 2.50 เมตรลอดสะพานไปอยู่แล้วเนาะเพื่อมีไฮโดรลิกที่เก่า
สุดยอด
รูปพระพุทธรูปจำลองพนมมือ ประทับบนดอกบัวสีขาวขนาดกว้าง1เมตร20สูง2เมตร50ไผ่กระทงสายทำจากวัสดุธรรมชาติคือกระโปงมะพร้าวกะลามะพร้าวจำนวน220 อันครับ ไผ่รูปดอกบัวต่างๆรอบโตหัวไผ่จำนวน10 ชุดเพื่อเป็นการบูชาและขอขมาต่อแม่น้ำ การจูดมีหลายปัจจัย250 อันเพื่อนว่า มีต้นกะละมะพฤกษ์ซึ่งประกอบไปด้วยกล้วยอ้อย สร้อยปี เป็นอะไรสร้อยปี ข้าวต้มขนมต่างๆนะครับเพื่อบวงสรวงบูชาเจ้าแม่คงคาและสาวของสาวเผ่าด้วย อีกทั้งเติมด้วยไพ่แสงสีมีผุสีขนาด4 นิ้วจำนวน20 ลูกระวังเพื่อนยังบริกดจูดที่อันนี้ดอกไม้ไผ่อีก6 ดอกผู้ประกายดาวอีก20 ดอกและผู้ต่างๆอีกมากมายครับบรรเลงโดยดนตรีพื้นเมืองนี้
เออ
มาแล้วเพราะแต่ว่าเรื่องมาทันทีครับ
เออกะจูดมาเรื่อยๆนะครับ
จูดมาเรื่อย
โมเมนต์มาจูดแต่หากรรมการเบิ่งจูดนะพี่น้องนะพูดเบิ่งน้ำครับ
ๆครับผม มาจูดหน้ากรรมการระวังมันเข่าตากรรมการเด้อ
มันจะได้คะแนนหลาย
เอาพ่อแม่น้องเขา
เอาป้ายออกมาเอาป้ายอวยอวยปีนออกมาป้ายนั่น
อันนี้ เรือวัดกลางวัดกลางพระแก้ว
วัดกลางพระแก้ว
ครับตัวหนังสือ เขียนเข้าว่าวัดกลางสีบัว
สีชมพูสีบัวอะไรสีดอกบัวหลวงกับวัดกลาง
เบิ่งครับสวยงามครับนี่
กระดนตรีสด
อันเห็นแล้วเราว่าปลาตองกาย
เออ
โอ้โตบักใหญ่เลยครับปลาตองกาย ปลาตองกายนี่เห็ดกินก็คือลาบแล้วละวะ
เอากระเบิงมันจะเอิ้นไผเลยโอ้เห็นผู้สาวบอกว่าปลาตองไก่หลายอย่างหลาย
ผู้สายทางโน้นแต่บางคนก็เห็นมี ยังก็เพิ่มของใส่ยกทรงเห็นเป็นเพศ
ครับผม
ใส่คนเดียว
ผู้หญิง
เพื่อนมาแบบนี้ครับ
ครับ
เขาต้องเห็น นะครับ ผีงูผีเงือกผีเพียงเพื่อนพอใจ เพื่อนมาถ่าหลับเอาหลังจากนั้นเพื่อนก็สิไปวิทย์เมื่อนี้แหละก็โอ้ยมีแต่ความร่มเย็นสุขเจริญแหละครับบ้านเฮาความสุขความเจริญ
ครับ แล้วก็มีท่าเต้นครับท่าเต้นของทางด้าน
มันสิต่ำ
ผู้ที่เต้นก็คือนะครับเป็นท่าเด้าแง่ๆพอไหน
ทางนั้นบ่ดัน ทางนั้นบ่ดันบ่ดันหัวให้
อันบ่แม่นคำหยาบเด้อ
ต่ำ
ถ้าเดาเงียบ
ต่ำต่ำ
เอา
ต่ำ
เดี๋ยวกับตมแล้วฮะนะตึ้งแล้วฮะเอา
ต่ำ
มันเวไปดอก
อันนี้แหละก็คือภูมิปัญญาของไทยเลย
เอาแก้ไขสถานการณ์เรา แก้ไขสถานการณ์เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนำไป ช่องไปเอานำไปเด้อ โอเค โอเคมันก็จะ
ด้วยความเคารพสูง
ครับ
เอาผ่านไปวัดกลาง
ถือว่าพอได้เบิ่งอยู่เนาะบ่เร็วปานใด พอได้เบิ่งอยู่ท่านที่มาทางไกลก็พอได้ดูตอนนี้ วัดต่อไปครับวัดต่อไปเป็นวัดจอมแจ้งบานี้ วัดจอมแจ้งคือถ้าใน อยู่ในอากาศ สีห้องว่าวัดเหนือ
วัดเหนือคือเหนือน้ำนะครับโดยหันหน้าไปตามปลายน้ำนะครับวัดเหนืออยู่ทางที่ต้นน้ำวัดเหนือนี่เคยเป็นวัดห้างมาช่วงหนึ่งครับบ่มีพระจำพรรษาอยู่นะครับแต่ว่าไทยศรัทธาไทยเฮาก็ได้ซอย
วัดเหนือ
พระมีพระคุณเจ้านะครับมาจำพรรษาจน นี่นะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับเป็นวัดที่ครบนะครับ
เจิมจับเจิมจับขึ้นมาดิโอ้เอาได้การได้การ
มีหลายแบบ
ครับผม
มาแล้ว
เบิ่งครับ โอ้เข้าท่าเข้าท่าได้การควบคุมเรือเพิ่นก็ได้การนี้
โอ
น่าเริ่มแล้ว
้ สวยงาม
สวยงามยุ่ยลองลิง
ครับ
การควบคุมเรือเพิ่นก็ได้การอยู่ นะครับหลังจากนี้ก็ได้แม่นธรรมดาที่อย่างที่ท่านจะพูดไปว่าต้องมีการบังคับมีการเบิ่งแยงจุดเจือครับโดยเฉพาะกระแสน้ำ น้ำมันไหลแห้งครับน้ำมันไหลแห้ง การบังคับก็ค่อนข้าง ยากพอสมควร ปกติเพื่อนสิเอาไว้ แต่เก่าเนาะเพื่อนสิเอาเหือซ่วงเข้าไปประกบครับตะกี้นะ เหือซ่วงวัดไปวัดมันเข้าไปประกบแต่ทุกวันนี้เพื่อนใส่ถังกับไม้ไผ่ นะครับ
เริ่มลงมานะครับก็ดีอกดีใจกับเพื่อนฝูงครับมาทักทายนะครับท่านนิเวศบุรุษนินจาชีวิตผู้ซิกพอประมาณมากับเมียคนที่8ก็มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ของยาคูเองเนาะ
ครับ
คูมือนี่มันบ่ทันไม่กะจีเลย
<laughs> เพื่อนเอาให้เลย
เพื่อนเอาให้เลย เพราะว่ามัน400-500พอดี
ครับ
มันบ่ได้หน่อยจักเม็ด
โอ
นะครั้บการจูนี่เอามาพันไม้ไผ่ ชุดแต่ละอันนี่ใช้เวลาอยู่ได้ประมาณ10 ถึง 15 นาที
แม่น
นะครับการจูนี่นะครับ
ก็ใช้ดนตรี อันนั้นเปิดเอาอันนี้
ครับผม
ใช้ดนตรีอีสานกับโบแมนจังหวะ เมื่อไพ่โดยแท้อันนี้
ก็มาเรื่อยๆครับโชว์ครับโชว์ได้แล้วตอนนี้ <laughs> เอาเต็มที่ เอาเต็มที่เลยนะครับ ไหลลงมาเป็นเรือไพ่เล่มที่3ครับเรือไพ่วัดจอมแจ้งนะครับวัดจอมแจ้ง บางคนว่าวัดตอแจ้งอยู่ทางไหนที่ผมประชาสัมพันธ์ไปพูดแหละมองปล่อยเรือไพ่มาพูดแหละครับนั่นคือวัดตอแจ้ง
ก็โอ้ ยัง มาแบบเนิบนาบอ่อนช้อยนะครับนิ่มนวล
ท่านผู้ชมบางคนอาจจะถาม โอ้อันผู้ที่เต้นอยู่ในเฮือน่ะมันบ่ฮ้อนบ่เพิ่นว่า เป็นอโดนปาดน
โอ้ย
<laughs> เขาบอก
ตะกี้ยังน้อยผมก็ขึ้นเต้นคือกันนี่
ครับ
เคยลงไป
เออ
มันก็ฮ้อนอยู่แล้วเพราะ
โอ้ยบ่ได้เว้าแหละ
หักอดเอาแล้ว
อยู่ท่ามกลางแสงไฟครับ
ครับ
บ่ได้แม่นไผขี้ตัวนี่ครับอันนี้ไผอีหลีครับ
ไพ่ดีแม่นบ่
ครับผม <laughs> โอ้ย เบิ่งเอาขนาดเฮาอยู่พี่ก็ยังมีความรู้สึกว่าฮ้อนครับ
ครับ
เออ อันนี้เรือไพ่วัดตอแจ้ง ครับก็เป็นเรือไพ่ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรครับ เออ
อ่ะ
โอ้
อวยนาท่าอวยนาท่า
ย
ลง เออ
เป็นเฮือไพ่แพทย์
ครับผม
บ้านเอาเอิ้นเฮือไฟคู่
เออ
แต่ถ้าโยยเอิ้นหัวไพ่แพทย์
เรือไพ่แพทย์หัวไพ่คู่ ลอดสะพานได้สบายเพิ่นว่า
โอ้ยสบายครับ
รุ่นนี้
ระบบ ออโต้
เออ
ย่อยออโต้ครับ
ครับโอ้ยได้การ
มีลีลาและตอนเต้นตอนเด้าเงียบเงียบเงียบมีลีลามีท่วงทำนอง
เออ นี่แหละ
มีจังหวะครับ อันนี้ผีงูผีเงือกเพิ่นหมักแล้วนี่
ครับเพิ่นมากครับแบบนี้ละ
ปลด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 
ฮาเดฮาเดเป็นแล้วล่ะเพิ่นปลดลง ได้การครับนี่ ก็ได้แม่นธรรมดาครับ ระบบไฮดรอลิก เออ
ย่อยไฮดรอลิกบ่ธรรมดาย่อย
ทั้งหลังก็อย่ามันเสียจูดเอา <laughs> โอ้กัน เออเอา ผ่านไปสำหรับพี่น้องอยู่ทางเทิงสะพานครับเรือไพ่เล่มที่3ติดตามไปด้วยเรือไพ่เล่มที่4ครับ เรือไพ่วัดโค้งครับวัดโค้งท่านพออารมณ์
ครับวัดโค้งกับวัดท่านเจ้าคุณนะครับ
ครับผม
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสนะครับเป็นรองเจ้าคณะจังหวัด เอา ก็
แล้วก็ท่านเจ้าคุณ
ครับ
ของวัดโค้ง
วัดโค้งนี่ มีพระธาตุนะครับพระธาตุธาตุนะครับ สวยสง่า นะครับอยู่ตรง
โอ้
ในวัด
ครับ พออารมณ์ผมพลาดแล้ววัดตอแจ้งเพิ่นให้มาอยู่แต่ว่าเอ้าคือการคือผมเขียนแล้วล่ะ เอาในการ
ครับ ก็อยู่แค่ตลาดครับ
ครับ
ก็มี อากาศเมืองอากาศแล้วก็ เขตอัน โบสถ์เขตที่โบสถ์ห้างครับแถบเชียงของ แถบเชียงของนะครับ
ถ้าเอา อาสระอูออกเป็นวัดทงทันทีเลย
ทง
ครับ
โบราณเอิ้นบัดทง
ใส่ถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับถังน้ำมัน ว่าง6เมตรแล้วก็ใช้ถัง
เขาสิดำน้ำบาทนี่เพิ่นเมื่อดำน้ำผู้แล้วเนาะ เป็นอะไร
โอ้ ฝนดีปีนี้เป็นน้ำพญานาคตนนี้บ่ปีนี้
โอ้ได้การได้การครับ
เอา
ฮันเดฮันเด เออ
โอ้ยรอดได้สบาย
สุดยอดครับ
ท่านประสงค์สงสัยเขาก็เห็น
เอาเวมันจะตำละเออเอา
เพิ่นก็เห็นพอดีแท้ การรอดเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเห็นก็พอดีแท้
มันสิหมุนไปโดยอัตโนมัติ automatic เลยครับ
อันทางฝ่ายเย็นเพิ่นจะมาวัดเบิ่งก่อนว่า
บ่เป็นหยัง
น้ำเย็นสำใดนะ
หัวพญานาคตำตอหม้อนี่บ่เป็นจัง
ครับ
บ่เป็นหยังตอหมอขาด
เออ อ๋อ นี่รอดไปให้ท่าน พ่อแม่น้องอยู่ฝั่งนั้น สะพานฝั่งทางใต้ได้เห็น โอ้ย พญานาคมาโฮมอยู่อีกเพิ่นแล้วเนาะ
พญานาคเจ้าตกใจกระทั่งพระเจ้าผู้อื่นก็ยังคิดง่ายเลยจ้ะ
เอาผ่านไปแล้ววันนี้วัดทุ่งวัดทุ่ง นะครับ
วันต่อไปครับวันนี้ออกมานะครับวันต่อไปวันที่ 5ครับ วันที่ 5เป็นวัดไตรภูมิหรือวัดใต้นะครับวัดไตรภูมินะครับมาได้โอ้ยวัดไตรภูมิปีนี้แล้วยิ่งใหญ่อลังการหรือเปล่า
โอ้ยเคยแชมป์นะครับทั้งเรือทั้งเรือไทยนะครับพัฒนาเรือ ผู้ ประธานสุด นำข้าว ใช่ ข้าว วิทย์ วิทย์เนาะอยู่ใส่ทำงานอยู่ในป่าเด้ เพื่อนเนี่ย เพื่อนเป็นภูมิปัญญาเลย
ไตรภูมินี่ ตั้งแต่ หลังจาก ทวงแชมป์ไปจากวัดอุดมนี่ก็ รักษาแชมป์มาตลอดนี่ เออ บ่ได้ธรรมดาครับ
เอาวัดไตรภูมิเห็นแต่ตัวหนังสือ นะครับตัวหนังสือใหญ่ๆ ประดับไฟแสงสีในกติกากับบอกว่าประสานผสมประสานระหว่างเก่ากับใหม่
ครับ
ความทันสมัย นะครับ เอาเข้าตากรรมการครับ
ครับเมื่อไพ่แต่ละเหลี่ยมแต่ละคุ้มวัดเพื่อที่ได้รับหนังสือเกณฑ์การต่างๆในส่งไปให้ผู้ใหญ่บ้าน ส่งไปให้คุ้มวัด เพื่อนก็เห็นน้ำตามที่ข้อมูลนี่แหละครับ เพื่อที่ส่งเข้ามาร่วมประกวดร่วมแข่งขัน นะครับ มันเป็นความร่วมแรงร่วมใจเด้การเห็นเหือไพ่การเห็นส่วงเหือนี่ ซุมผู้ชายซุมเพียงก็ลงไปเห็นเหือไพ่ ซุมแม่บ้านกลุ่มผู้หญิงก็ลงไปเห็นแนวกิน
ครับ
นี่เป็นแบบนี้แหละครับเป็นความร่วมแรงร่วมมือใจกันสู้คุ้มวัดครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็น อีกสิ่งหนึ่ง
ครับอันนี้ก็คือประเพณีของเราประเพณีอันดีงามที่จะสืบต่อกันไปนะครับสืบห้อยตาว่าห้อยปู่นะครับ
ก็อาศัยนะครับลูกหลานเฮาเนี่ยครับสืบต่อไปที่เมาก็มีแต่เท่าได้หน้าเลยครับ
เท่าซะเลยเท่าจะซื้อหรือเท่าเท่า
เท่าเท่านี่แหละครับ
ครับ วัดไตรภูมิโอ้ย มีงัวงามคู่ด้วยกัน งัวงามคู่โอ้ย
ทูอินวันนะครับแค่เนื้อตัวนี้ก็ยามเมื่อวานนี้ก็ใส่ในพิธีประกอบพิธีเปิดครับแพร่วัฒนธรรม
ว่าผมตาใส่แล้วบัดนี้
ไหว
อ๋อ
งัวสมัยใหม่เนาะ
ครับ
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
ครับเบิร์เอาครับ พออารมณ์ถามว่าฮอนอยู่แล้วถามมึงก็ฮอนอยู่แล้ว
พอนอยู่แล้วจุดเพิ่งนั้น โอ้โบเรือ
โอ้ยบ่ทนเลยครับ
คำว่าก่อนรอยยิ้มก็บ่เหลืออะไรจะหน่อยครับไปเกาไฟ
อันคนนุ่งนี่นุ่งผ้าแพรนี่เขาจะนุ่งกันไปปุ๊บนี่โมเป็นผ้าแพรเนี่ยเขาเอิ้นกระเตี่ยว
เออกระเดียว
เตี่ยว
เตี่ยว
สอดเข่างามพอดี
ครับเขางาม
ต้องเข่างาม
บางคนว่าใส่เตี่ยวก็ใส่ส่งน้อย
ครับ
ส่งน้อยแปลว่ายังว่าประดุด
ส่งลิง
ส่งลิงก็เก่งในเขาไฮโยส่งน้อย
ครับ
เดี๋ยวนี้ใครอยู่บอก แต่เวลาโอนเงินเขาให้ส่งสลิป
เออ
บอก
ส่งสลิป
โอ้
เอาส่งสลิปมาเบิ่งแน่โหไม่ยังว่าสลิป
โอ้ยสมัยโป้กันเลยดิ
ตะกี้สลิปก็ส่งน้อยคือกัน ครับ นี่คือเรื่องของทางวัด ไตรภูมิ
เขาเป็นอะไรก็
เอาต่อไป วันที่6ครับ วันพุธทอง ร่วมกัน โยม โอ้ วัด ภูมิปัญญาไทยด้วย นะครับตรงนี้กำลังจุด ตะไล นะครับโอ้
พี่น้องทางภาคใต้นะครับ ภาคใต้ ทางเทศบาลมาจากทางพุ้น วัดโพธิ์ไทรทอง กำลังจะปล่อยลงมานะครับ ตอนนี้